สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ ช่องปอนบ้าน ยูทูป นำเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมานำเสนอครับ เกี่ยวกับ ตอบคำถามผู้ชมทางบ้านครับ ไล่เรียงไปเป็นข้อๆเลยนะครับ ผู้ชมทางบ้านคอมเมนต์มาในช่องของเราในหลายคลิป คำถามที่หนึ่งครับ เงิน ห้าสิบ บาท ร้อย บาท ผู้สูงอายุที่เคย ให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตอนนี้ยกเลิกหรือยัง นะครับทำไมจึงไม่ได้ เพราะหลายเดือนมานี้ไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านนะครับ ผู้ชมทางบ้าน ตอบครับ เงิน ห้าสิบ บาทกับร้อยบาทผู้สูงอายุนี้ครับ ตอนนี้ ไม่มีนะครับ ไม่มีในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ จะว่ายกเลิกก็ไม่ใช่ นะครับ เพียงแต่ยังไม่มีนะครับ เหตุที่ไม่มีก็เพราะว่า มาตรการ ห้าสิบ บาท ร้อย บาท จ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้ ไม่ใช่โครงการถาวรของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะมีเป็นครั้งเป็นคราว โดย พูดตรงๆนะ พูดตามภาษาชาวบ้านแบบเอาเข้าใจง่ายๆเลย เงิน ห้าสิบ บาท ร้อย บาทที่เติมเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้ไม่ไม่ใช่หน้าที่หลักของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ แต่ที่ผ่านมาที่มันมีก็เพราะว่า เงินนี้เป็นเงินของกองทุนผู้สูงอายุ กองทุนผู้สูงอายุเอามาจ่าย ช่วยผู้สูงอายุรายได้น้อย ก็เลยเอามาจ่ายผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้สูงอายุรายได้น้อยจะแบ่งเป็นสองเกรดสองระดับก็คือ ผู้ที่มี รายได้เกิน สามหมื่น บาทต่อปี แต่ไม่ถึงแสนบาทต่อปี เขาจะเติมเข้าบัตรให้ห้าสิบบาทนะครับ แต่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น บาทต่อปี เขาจะเติมเข้าบัตรให้ร้อยบาททำนองนี้ ก็เป็นเงินจากกองทุนผู้สูงอายุนะครับ ทีนี้ทำไมทุกวันทุกวันนี้จึงไม่ได้ ก็เพราะว่าเงินกองทุนผู้สูงอายุหมด จึง ไม่ได้นำเงินที่มี ในกองทุนอายุในกองทุนผู้สูงอายุนั้น มาเติมเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมา โอนมาให้กรมบัญชีกลางเติมเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ไม่มีก็เลย ตอนนี้ ในบัตรจึงไม่มีเงินให้นะครับ ถามว่ายกเลิกหรือยังมันก็ตอบไม่ได้ชัดเจนเพราะว่า จริงๆแล้วคือไม่ยกเลิก แต่ไม่มีเงินนะครับ ในอนาคตจะมีครับ เพราะว่า มีการประชุมคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ครั้งล่าสุดนะครับ การประชุม คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเนี่ยก็ประกอบไปด้วยผู้แทนจาก หน่วยงานต่างๆที่ทำงานด้านผู้สูงอายุก็เป็นกรรมการในนั้น แล้วก็อาจจะมีตัวแทนจากภาคประชาชน ตัวแทนจาก ผู้สูงอายุนะครับหน่วยงานที่ทำงานด้านผู้สูงอายุหลายหน่วยงาน มีกระทรวงการคลังก็มีนะครับ กรรมการ ก็มีการประชุมกันเป็นระยะระยะนะครับ โดยมีนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานคณะกรรมการกองทุนผู้สูงอายุนะครับครั้งล่าสุดมีการประชุมกันนะครับ ได้มอบหมายให้กระทรวงการคลัง ไปหาแหล่งงบประมาณมาเติมให้กับกองทุนผู้สูงอายุนะครับ หากกระทรวงการคลังสามารถหาแหล่งงบประมาณ มาเติมเข้ากองทุนผู้สูงอายุได้เมื่อไหร่ กองทุนผู้สูงอายุก็จะจัดสรรเงินเหล่านั้นมาให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเติมเข้าบัตรให้ผู้สูงอายุให้ได้ห้าสิบบาทกับร้อยบาทอีกต่อไปนะครับตอนนี้ที่มันยังไม่ได้ก็เพราะว่า กระทรวงการคลังยังอยู่ระหว่างดำเนินการหาแหล่งงบประมาณ หากหางบประมาณได้เมื่อไหร่ ก็จะเอามาเติมเข้ากองทุนผู้สูงอายุ หลังจากนั้นกองทุนผู้สูงอายุก็จะดำเนินการ จ่ายให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจ่ายให้กระทรวงการคลังมอบหมายให้ กรมบัญชีกลางเติม ให้ผู้สูงอายุห้าสิบบาทร้อยบาทต่อไปนี่ครับรายละเอียดทั้งหมดอย่างถูกต้องเป็นแบบนี้นะครับสำหรับผู้สูงอายุที่รอห้าสิบบาทกับร้อยบาทนี้อยู่ก็ต้องรอฟังข่าวต่อไปจนกว่ากระทรวงการคลังหาแหล่งงบประมาณ มาเติมเข้ากองทุนผู้สูงอายุได้นะครับเราก็ติดตามข่าวเหมือนกันนะครับช่องของเราถ้าหากว่า ได้ยินข่าวเมื่อไหร่ว่ากระทรวงการคลังมีงบประมาณมาเติมเข้ากองทุนผู้สูงอายุแล้วก็จะได้นำข่าวมารายงานให้ผู้สูงอายุได้ทราบต่อไปและจะได้วันไหนอย่างไร จะนำมาบอกครับติดตามต่อไปนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องต่อไป คำถามจากทางบ้านนะครับเงินที่เคยได้เดือนตุเงินที่เคยได้นะครับ ที่ผ่านมานี่เคยได้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่เดือนตุลาคมหกสามจะไม่ได้มีอะไรบ้าง นะครับ เงินที่จะไม่ได้ในเดือนตุลาคมหกสามนะครับ หนึ่ง เงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ หมดมาตรการตั้งแต่เดือนกันยายนแล้วนะครับ แต่จริงๆแล้วถึงแม้ว่าจะมีแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าใครได้บ้างนะครับไม่เห็นมีคนคอมเมนต์ว่าตัวเองได้นะครับ ตกลงเงินคืนภาษีมูลค่าเพิ่มไม่มีนะครับเดือนตุลาคมเป็นต้นไป นะครับมาตรการที่หนึ่ง มาตรการต่อไป ที่ไม่มีในเดือนตุลาคมเป็นต้นไปนะครับ ก็คือ เงินช่วยค่าแก๊สหนึ่งร้อยบาทสำหรับพ่อค้าแม่ค้าร้านอาหารหาบเร่แผงลอยที่เข้าร่วมโครงการปตท ได้ร้อยบาทนะครับ เขาให้กรกฎาคมสิงหากันยาเดือนละร้อยตุลาเป็นต้นไปก็ไม่มีนะครับ เห็นจะมีสองรายการนี้นะครับที่เดือนตุลาคม จะไม่ได้ต่อไป จริงๆแล้วก็มีเงิน ค่าน้ำประปาไม่เกินร้อยค่าไฟฟ้าไม่เกินสองร้อยสามสิบด้วยที่จะไม่ได้ต่อไปแต่บังเอิญ เมื่อยี่สิบสองกันยายนที่ผ่านมาคณะกรรมการ คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติขยายต่ออีกหนึ่งปีก็คือค่าน้ำ หนึ่งร้อยค่าไฟไม่เกินสองร้อยสามสิบอันนั้นได้ต่อไปอีกหนึ่งปีตั้งแต่ตุลาหกสามถึงกันยายนหกสี่ได้อีกสิบสองเดือนอันนั้นจึงได้ต่อที่ไม่ได้ต่อมีแค่สองมาตรการนะครับก็คือภาษีมูลค่าเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งรายการที่ไม่ได้ในเดือนตุลาคมเป็นต้นไปและค่าแก๊สหนึ่งร้อยบาทพ่อค้าหาบเร่แผงลอยร้านอาหารไม่ได้ครับ คำถามต่อไปครับตอบคำถามจากทางบ้านครับ เงินที่ได้ต่อในเดือนตุลาคมหกสามมีอะไรบ้าง นะครับ เงินที่ได้ต่อในเดือนตุลาคมหกสามเลยก็มีวงเงินรูดสินค้าสองร้อย สามร้อยอันนี้ได้แน่นอนเพราะเป็นมาตรการถาวรยังไงก็ไม่ทิ้ง ในเดือนตุลาคมหกสามนี้ยังสองร้อยกับสามร้อยอยู่อยู่นะครับใครเคยได้สองร้อยก็ได้สองร้อยใครเคยได้สามร้อยก็ได้สามร้อยนะครับ ค่ารถ โดยสารห้าร้อยยังได้เหมือนเดิมตามเหมือนเดิมทุกประการ ค่าแก๊สสี่สิบห้าบาทต่อสามเดือนได้อันนี้ได้ ต่อนะครับ ต่อไปที่ได้ต่ออีกก็มี ค่าน้ำประปาไม่เกินร้อยค่าไฟฟ้าไม่เกินสองร้อยสามสิบอันนี้ได้ต่อเพราะรัฐบาลขยาย มาตรการช่วยต่อไปอีกสิบสองเดือนตุลาหกสามถึงกันยายนหกสี่นี่คือสิ่งที่มีต่อนะครับ นอกนั้นจะมีพิเศษ พิเศษเพิ่มเข้ามาก็คือเพิ่มเงินให้ทุกบัตรอีกห้าร้อย เป็นวงเงินรูดสินค้านะครับ โครงการเพิ่มกำลังซื้อจะเติมเข้าบัตร ให้ทุกบัตรอีกห้าร้อยเป็นวงเงินเป็นวงเงินรูดสินค้านะครับกดเป็นเงินสดไม่ได้นะครับ มาตรการนี้จะเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนนี้เพื่ออนุมัตินะครับ หลังจากนั้นก็จะเติมเข้าบัตรในเดือนตุลาคม ตามหมายกำหนดการ รัฐบาลอยากจะเติมเข้าให้วันที่หนึ่ง แต่ในเมื่อ จะอนุมัติวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนไม่ทราบว่าจะเติมเข้าวันที่หนึ่งทันหรือเปล่าถ้าไม่ทันวันที่หนึ่งก็วันต่อๆไปโน่นแหละครับแต่ว่าน่าจะเป็น ไม่ช้ากว่าสัปดาห์แรกของเดือนตุลาแต่ถ้าไวจริงก็หนึ่งตุลาได้เลยอันนี้คือวงเงินพิเศษเพิ่มเข้ามาให้อีกบัตรละห้าร้อยเป็นรูดสินค้าในเดือนตุลาพฤศจิกาธันวาให้อีกสามเดือนนะครับบัตรละห้าร้อย นะครับ ทีนี้ก็ยังมีข่าวอีกว่าจะกดเงินสดได้ทีนี้ จะมีวงเงินกดเงินสดได้อีกสองร้อยบาทอันนั้นต้องรอฟังข่าวต่อไปสองร้อยบาทก็คือผู้พิการนะครับ เขาจะเพิ่มเบี้ยยังชีพให้ผู้พิการ เป็นเดือนละพันแต่ว่าสองร้อยที่จะให้เพิ่มนั้นเอามาเติมเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มากดเอาสองร้อยนี้นะครับส่วนผู้พิการที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ได้เพิ่มได้เดือนละแปดร้อยเหมือนเดิมเบี้ยยังชีพนะครับ ซึ่งเบี้ยยังชีพ ผู้พิการส่วนที่เพิ่มอีกสองร้อย ทำให้เบี้ยยังชีพผู้พิการเป็นพันนั้น มีรายงานข่าวมาแล้วว่าจะให้กดเอาทางบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอีกสองร้อยนะครับ ซึ่งเรื่องนี้ก็ยังไม่ชัด ว่าจะมีไหมสองร้อยผู้พิการนี้ เพราะว่า หน่วยงานที่ จ่ายเบี้ยยังชีพความพิการยังไม่ออกหลักเกณฑ์ยังไม่ประกาศ ออกมาอย่างเป็นทางการว่าตกลงจะจ่ายแปดร้อยเข้าบัญชีเดิมใช่ไหมหรือแล้วสองร้อยเอามาเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใช่ไหมก็ยังไม่บอกอย่างนั้นนะครับ ก็ไม่แน่อาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ หรืออาจจะโอนเข้าบัญชีทั้งหมดพันเลยก็ได้ซึ่งต้องรอฟังข่าวจากหน่วยงานที่จ่ายเบี้ยยังชีพผู้พิการอีกครั้งจึงจะชัดเจนตัวนั้นนะครับ สำหรับคลิปบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมผู้ฟังพอสมควรนะครับ เงินที่จะได้กับเงินที่จะไม่ได้เงินพิเศษอะไรก็เล่าให้ฟังตามนี้นะครับ ก็ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงแก้ไขก็จะนำคลิปมาเล่าให้ฟัง เป็นระยะระยะต่อไปครับ สำหรับวันนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ โชคดีทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ